เคลื่อนรัฐบาลนะคะครม.เป็นรัฐบาล นายกท่านที่ 30 นะคะ รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินครม.ครม.เศรษฐา1 ว่าจะมีการขับเคลื่อนอย่างไรนะคะ
อืม
แล้วก็นโยบายที่มีความสำคัญพร้อมสโลแกนขอออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
กับสโลแกนที่ว่า 1 กระตุ้น
อืม
4 เร่ง 3 สร้างค่ะซึ่งก็จะมีห้วงระยะเวลาของการดำเนินการตั้งแต่วันที่
ครับผม
5 นะคะ
ครับ
วันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาก็ครม.ชุดใหม่ก็มีการถวายสัตย์ปฏิญาณ
อืม
เรียบร้อยนะคะ ถัดมาวันที่ 6 ก็คือเมื่อวานนี้
อืม
ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษเป็นที่เรียบร้อยค่ะและพรุ่งนี้ค่ะจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ครับ
ถัดไปวันที่
ครับ
12 นะคะ นี่เราพูดถึงไทม์ไลน์นะคะของการพูดคุยเรื่องของนโยบายนะคะ
อืม
12 กันยาค่ะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก
อืม
และ 18 ไปจนถึงวันที่ 23 กันยายนเนี่ยก็จะเป็นการร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่
ครับ
78 ค่ะ นี่ก็เป็นการทำงานของคณะรัฐบาลชุดของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะครม.1
อา อืม ครับผม
ของท่านค่ะ
อย่างที่คุณสุชาดาบอกเมื่อสักครู่นะครับว่ามีประเด็นเกี่ยวกับ1กระตุ้น4เร่งและก็ 3สร้างเนี่ยนะครับเรามาดูนะครับ1กระตุ้นกระตุ้นอะไรนะครับคือกระตุ้นการเติมเงิน
ค่ะ
10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตก็คือเงินดิจิทัลนั่นเอง
ค่ะ
นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดถึงในประเด็นนี้ท่านบอกว่าอาจจะมีการดำเนินการโครงการนี้ตั้งแต่ปี 2567 นะครับผมอย่างช้าสุดก็จะอยู่ในเดือนมีนาคม
ค่ะ
เพราะว่าท่านนายกเนี่ยท่านอยากจะให้
อือหือ
พี่น้องประชาชนสามารถใช้เงินดิจิทัลได้เนี่ยก่อนสงกรานต์เผื่อว่าสามารถที่จะไปใช้จ่ายในบ้านเกิดของตนเองได้นะครับผู้ชมครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะสามารถใช้เงิน ดิจิทัลเนี่ยต้องมีอายุครบ 16 ปีขึ้นไป
ค่ะ
โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นขอให้เป็นเพียงแค่สัญชาติไทย
ค่ะ อือหือ
นะครับผมทุกคนก็สามารถที่จะรับเงินดังกล่าวนี้ซึ่งรัฐบาลนี่เนี่ยครับผู้ชมครับเขาจะใช้งบประมาณทั้งหมด 560,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับผมก็จะมีการเรื่องของการจะเอางบประมาณมาจากที่ไหนเรื่องนี้เขาก็จะมีการพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นในเรื่องของการ1กระตุ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเร่งเนี่ยครับเขาแบ่งออกเป็น4เร่งด้วยกัน
ค่ะ
เร่งที่1ก็คือการแก้ปัญหาหนี้สินทั้งภาคเกษตรภาคธุรกิจภาคประชาชนเร่งที่2นี่นะครับผู้ชมครับก็จะเป็นการปรับลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่พี่น้องประชาชนและก็ผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวรวมไปถึงการแก้ปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะแล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของ3สร้างกันบ้างนะคะสร้างแรกก็คือสร้างรายได้ค่ะ
ครับ
ผ่านทูตการเจรจาเศรษฐกิจเชิงรุกนะคะเปิดตลาดใหม่พร้อมพัฒนาเศรษฐกิจใหม่และก็การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
และสร้างที่2นั่นก็คือการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนค่ะได้ใช้ประโยชน์จาก
อืม
ทรัพย์สินเช่นเรื่องของที่ดินมาสร้างนะคะแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองค่ะ
ครับ
สร้างสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะทั้งในมิติของความมั่นคงความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและระบบสาธารณสุขค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของสโลแกนนะคะนโยบายสำคัญ1กระตุ้น4เร่ง3สร้าง
อืม ครับ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นการ พูดถึงความต่อเนื่องใช่แล้วค่ะเพราะว่าหลายๆคนมีข้อกังวลว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยจะมีการเอานโยบายเดิมมาขับเคลื่อนไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรอันนี้ก็รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็เริ่มมามีการประกาศเรียบร้อยแล้ว
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อืม ครับ
โดยเฉพาะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ในเรื่องของทางด้านกระทรวงการคลังค่ะสานต่อโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นที่เรียบร้อย
งั้นก็พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องกังวลนะครับคุณผู้ชมว่าจะมีการสานต่อหรือไม่
ค่ะ อือหือ
บางคนนี่ก็มีความกังวลนะครับคุณสุชาดาครับเพราะว่าบางคนที่เขาบอกว่าพอรัฐบาลใหม่จะมีโครงการเงินดิจิทัล
ค่ะ
10,000 บาทนี่หลายคนก็กลัวว่าเอ๊ะแล้วพอมีเงินดิจิทัลแล้วนี่แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลเขาจะสานต่อหรือไม่โดยในเรื่องนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านก็ออกมาพูดนะครับท่านบอกว่าก็จะมีการสานต่อไปในส่วนของเงินดิจิทัล
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
10,000 บาทก็จะเป็นเงิน
ส่วนนู้นไปค่ะ
ส่วน หนึ่งไปนะครับผมในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คนที่เคยลงทะเบียนก่อนหน้านี้แล้วก็ผ่านการประเมินจากภาครัฐแล้วเนี่ยคนนั้นก็จะสามารถที่จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับผู้ชมครับ
อือหือ ค่ะซึ่งในส่วนของการใช้จ่ายนะคะก็พูดถึงไทม์ไลน์เรื่องของการใช้จ่ายวงเงินนะคะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ
อืม ครับ
ก็มีคนละ300บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็วงเงินเรื่องของการเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะคะ
อืม ครับ
อยู่ที่750บาทต่อเดือน
อืม
และในการซื้อก๊าซหุงต้มค่ะ80บาทต่อ3เดือนค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือทุกวันที่1ของเดือนก็จะมีการโอนจ่ายเงินนี้ผ่านช่องทางที่คุณผู้ชมเคยได้รับเพราะว่าล่าสุดเหมือนของรัฐบาลที่แล้วใช่ไหมคะในเรื่องของการขึ้นทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดก็คือเราใช้
อืม ครับ อือฮึ อืม
จำนวนผู้ที่ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการ
ครับ ลงทะเบียน
คัดสรรแล้วลงทะเบียนแล้วก็คือชุดนั้นนะคะก็คือว่าใช้ผ่านบัตรประชาชนที่เป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด
ครับ อืม ครับ
ส่วนคนที่อยู่ สิทธิ์เดิมก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทการ์ดหรือใช้บัตรอะไรบัตรในการยืนยันเลข13หลักเนี่ยอันนั้นก็คือจะหลุดในเรื่องของระบบข้อมูลนั้นแล้วนะคะนี่เป็นการอัปเดตข้อมูลแล้วก็ในส่วนของทุกๆวันที่10ของเดือนค่ะ
อืม อืม
ทุกๆวันที่ 20 ของเดือนนะคะ ก็จะมีการเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทนะคะ โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสวัสดิการนะคะ ได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ ยืนยันตนผ่านธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ค่ะ แล้วก็จะแบ่งงวดในการจ่ายนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลทางกระทรวงการคลังนะคะ
ครับ